นี่คือความฝันของคุณเลยนะ
อะไรครับ
คุณไปอยู่ในหนังฮอลลีวูดนะ
เออ
นะ
โอ้
เรียงแล้วแต่ละรูป
ขอ ขอค้างไว้ที่ภาพนี้ภาพหนึ่ง
เอานะโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวพอพี่มิ้นพี่มิ้นผมไม่เล่นได้ไหมอ่ะผมกลัว ผมไม่เอาแล้วผมไม่อยาก
โอ้ย
โอ้โหแล้วหน้าผมมันจะขนาดไหนวะ
ต้องบอกว่าคนทำขยันมาก มีครบทุก
มี
ทุกคนเลย
เออคิดตอนแรกคิดว่าจะมีเป็นซีนซีนคนเดียว
เฮ้ยแต่เก่งมากอ่ะ เก่งมากคือถูกหมดเลย
โอ้โห
เออ ไม่อยากเล่นแล้วอะ
สิบคะแนนเต็มแล้วก็ใช้เวลาไปเพียงแค่หนึ่งนาทีปรบมือ
โอ้หนึ่งนาทีเป๊ะเลย
เฮ้ย เก่งว่ะ
เฮ้ย
โดนแน่ ลงโทษยังไง ครั้งที่แล้วหวอชิงฉี่ครั้งนี้จะอะไรดี
ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยเหมือนเจมีไนน์มั่นใจมากว่าเจมีไนน์ชนะโฟร์ท
ไม่
มั่นใจ
ชัวร์พี่บอกเลย
มั่นใจมากรวดเร็วมากเมื่อกี้
ไม่ใช่ผมไม่ได้อยากเล่นเพราะผมกลัวแพ้นะ ผมกลัวหน้าผม
กลัวทำไม มันออกแต่เท่เมื่อกี้ไม่เท่ตรงไหน
โอเค โอเคมามา
อ่ะ อยากรู้แล้ว
โฟร์ทพร้อมนะระวังตกเวทีนะลูก
ระวังนะครับ
โอเค ถ้าพร้อมแล้ว
สองนาที มาครับ
กัปตันมาเวล
เรื่องอะไรเรื่องมาเวล
เฮ้ยผิดผิด
กัปตันมาเวล
ไม่ไม่
The Marvel
ถูกต้องครับ
Toy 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 Story
น่าเกลียด
โอ้โห
ถูกครับ
ไม่ตอบตอบไม่ถูกแล้วไม่อยากให้ค่าต่อไปเลยโอ้คือไอตัวอะไรอะไอตัวที่ไอไอไอ Guardians of Galaxy
จากเรื่องอะไร ถูก
ไม่เอาโอ้โอ้อะไรโทนี่สตาร์ค
เรื่องอะไร
อ่าไอรอนแมน
ถูกครับ
โอ้ไอเอลซ่าเอลซ่า
ชื่อเรื่องอะไร
Let it go Let it go
เพลงอะไร
อะไรนะ
ชื่อ ชื่อเรื่องอะไร
อะไรนะ
โอ้
อ๋อ Frozen เออ Frozen
เออ
Let it go
โอ้ยพอแล้วพอแล้ว
ต่อครับ
โอ้โหวีลาด้วย
ถูกแล้วถูกแล้ว
คืออะไรวะ On the Rock อะไรคือ
ไม่ไม่
Fast and Furious
เออ
ถูกต้องครับ ไปต่อฮะ
โอ้โห
เฮ้ยคุณเป็นผู้หญิงนี่คุณ
พอแล้วพอ โอ้โห โอ้โห ไม่ไหววะ
อุ้ยแต่อันนี้ได้
Deadman Deadpool Deadpool
เดดพูลถูกต้องครับ
โอ้โห โอ้โห ไม่ไหวแล้วไม่อยากไปภาคต่อไปแล้วอลาดินอลาดิน
ถูกครับ
โอ้โห ผมโอ้โหอะอะอะไรวะเดี๋ยวนะเพื่อนไม่สนิทโอ้โหแอนโทนีใบปอเพื่อนไม่สนิท
ล่าสุดเลย
ถูก
โอ้โห อะไรวะ อะไรวะเนี่ย Ant-Man Ant-Man
แอนแมน
ถูก
โอเค
มีหนวดด้วย ว่ะ
เย้
ไปไปไปภาพต่อไปภาพต่อไป โอเค โอเค
หมดแล้วหมดแล้วโอเค
โอ้โห
เอาจริงนะ
เท่นะเมื่อกี้คุณเท่มีหนวดด้วย
เอาจริงนะ
โฟร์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 ชอบเรื่องไหนมากสุดอะ
อะไรครับ
ชอบเรื่องไหนประทับใจเรื่องไหนมากสุด
ครับ ไม่ไม่ไม่พูดถึงแล้วครับ
แล้วโฟคือแบบโอ้ไม่อยากตอบ
นี่ ไม่ นี่คือความฝันของคุณเลยนะ
อะไรครับ
คุณไปอยู่ในหนังฮอลลีวูดนะ
เออ
โอ้โห
เมื่อกี้ผมเห็นตอนแบบเป็นโทนี่สตาร์ก็เท่นะ
เออ เออหนังฮอลลีวูดนะ
อ่า
เออไว้หนวดนะไว้หนวด
คุณ
เฮ้ยได้ได้นะ
เอาละเอาไว้ก่อนเป็นเพื่อนกันสองคนนี้เอาโอเคแต่ทำได้สิบคะแนนเหมือนกันนะคะ
อ่า
แต่ว่าโฟร์ใช้เวลาเยอะกว่าเจมีไนน์นะ โอเค.